พี่น้องได้ก็บ่ได้กินดอกดอกเด้อว่าซั่นบ่ได้กินดอกลาบงัวลาบหมูเดี๋ยวว่าซั่นว่า นะครับแต่ว่าเด็กกอดลูกก็เจ้าเดี๋ยวเด็กกำเด็กจับเด็กบายสู้มองแล้วล่ะนุ่มมันใช่ว่าซั่นว่าบ่ต้องแต่งยากดอกสมัยซุมื้อนี้ว่าซั่นว่าเอานะครับก็ถือว่าเป็นสมัยใหม่แต่ว่าก็อย่าลืมนะครับให้เกียรติผู้หญิงด้วยนะฮะถ้าฮักกันจริงฮักกันอีหลีอีหลอก็ต้องมีการตบมีการแต่งมีการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่แน่กันแล้วกันนะครับไม่ใช่ฟันแล้วทิ้ง ฟันแล้วทิ้งอย่างเสียนะก็บ่แม่นนะครับเนาะก่อนนั้นครับเบิ้ลปทุมราชนะครับกับงานเพลงไอมีเหตุผลกับฝากเป็นแรงใจกันแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ท้อแท้ท้อถอยหรือว่ามี ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างมันจะผ่านไปด้วยดีนะครับถ้าหากว่าเรามีจิตใจที่เข้มแข็ง ถ้าหากว่าเฮาเองนะครับ
เป็นเมียเจ้า
เดี๋ยวว่ามีหัวจิตหัวใจที่
สาวกะบ่ได้
เข้มแข็งแหละพี่น้องนะครับแต่วางแผนวางต่างๆนานาหลายเขาเรียกว่า
ใจ
วางเรื่องของ
ญาติผู้ใหญ่
ปัญหาต่างๆลงก่อนนะครับพักผ่อนหย่อนใจ เราก็ได้ว่าดูแลหัวจิตหัวใจกันก่อนนะฮะ
เรือนหอ
แต่ว่าไม่ใช่พักนานจนเกินไปจนลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปเลย
พยาน
จนลืมคนอยู่ข้างหลังเนี่ยก็บ่แม่นนะฮะเราก็ต้องเดินต่อไปนะครับชีวิตคนเราไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไป
ยังรู้
มันมีปัญหาทุกๆคนนะครับเกิดมาไม่มีใครไม่มีปัญหานะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะผ่านก้าวผ่านปัญหาแบบนี้ไปได้ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งหรือเปล่านะครับ
ดู หัว
ล้มแล้วก็ต้องลุกนะครับรีบลุกให้เร็วนะครับไม่ใช่ว่าล้มแล้วก็นอนยาวเลย
เมีย
นะครับปานถึกเตะการข้อหล่นนะ ขอบคุณหลายๆสายครับที่โทรศัพท์เข้ามาเป็นแรงใจเยอะจริงๆนะครับวันนี้แฟนรายการนะครับขอบคุณสามสาวด้วยเด้อ
มา
บ้านกอกด้วยนะครับเป็นแรงใจก็มา
เมียบ่ได้
ถามว่าดีเจนุ่มมันใช่รอบอสันมา บอรอปันใดหรอกเป็นน้องณเดชน์นี่แหละสัน
ฟัง
ขากอยู่ดอกนะครับ
เอาหรือไอ้มีใคร บ่มีหน้า
แล้วก็จากสาวบ้านเขื่อนนะครับ
อยู่กินบ่มีสินสอด
พอจนตรอกไอ้ก็บอกขอโทษเนี่ยนะครับจากทางผู้เบาอีกคนหนึ่งขอคำว่าพร้อมนะครับ
กอดเรื่อง กัน ใน
ฝากให้ตักทางสาวสระบุรีด้วยนะครับพี่ใหญ่ด้วย
ด้วย
รักที่เท่าไหร่นะครับจากสามสาวคนสวยบ้านกอกนะผัวสำรองจากผู้เบาสุดหล่อ นะครับแล้วก็ น้องมีผัวแล้วนะครับจากทาง
โซ
น้องดอกอ้อนะครับ
เงินสมรส บ่ม
สระบุรีนู่นแหละนะครับ
ีบ่แค่
สุดท้ายที่สุดไอ้คือสุดที่รักนะครับแล้วก็มีงานเพลงของเพ่ยเพ่ยด้วย
ผู้ฮัก
รักสาวนครสวรรค์ยังขอที่ซอยเดิมจากทาง
อย่า
ผู้สาวเมื่อวานนี้เอาน้ำมาส่งนะครับ
ตา
แล้วก็ทางนวนครด้วยนะครับ คิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงบ้านคิดทอดกับกลับบ้านแต่เนาะมีรถอยู่กับเหมามาแต่เนาะรถสองแถวรถเมล์กับมีกับฟ้ามาแต่เนาะ เพลงสั้นไปนะครับเอาชั่วโมงนี้นะครับฝากขอบคุณด้วยนะครับทุกสายทุกเสียงเลยเยอะจริงๆนะครับแฟนรายการหลายหลายพี่น้องนะครับขอบคุณนะครับอุ่นหนาฝาข้างจังเลยเนาะ วันนี้หนุ่มหาญชัยอาจจะไม่ได้จัดรายการเต็มชั่วโมงนะเพราะว่าช่วง6โมงแรกเนี่ยนะครับมีประชุมอยู่ที่ขวัญมอนะครับจะต้องเป็นพิธีกรอยู่ที่โรงแรมขวัญมอนะ
กลัว
อาจจะเปิดเพลงยาวๆให้พี่น้องได้ฟังกันจนจบรายการไปแล้วนะครับ
กลัวไร
เอาทักทายสายนี้ซิว่ายังไงบ้างสายนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า
เพลงเปิดยังคะ
เพลงอะไรฮะ
ผู้หญิงคนหนึ่งคิดถึงอ้าย
ผู้หญิงคนหนึ่งคิดถึงอ้าย
ค่ะ
เดี๋ยวพี่หาก่อนผู้หญิงคนหนึ่งคิดถึงอ้ายจากน้องอะไรนะ
โอ้ยขอตั้งแต่
ขอตอนไหนจ้า
พี่เข้ารายการที่แรกเลย
จริงเหรอ ผู้หญิงคนหนึ่งคิดถึงอ้ายจากน้องไอซ์เนาะ
ค่ะ จ้า
ได้เลยจ้าน้องไอซ์เดี๋ยวรอฟังนะ
ให้พี่หนุ่มมันจานะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผู้หญิงคนหนึ่งคิดถึงอ้ายนะครับเพิ่นขอมาเตรียมไว้แล้วล่ะพี่น้องนะครับผู้หญิงคนหนึ่งคิดถึงอ้ายแต่ว่าเราก็เตรียมไว้มันอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันไปจะเพลงก่อนเพลงหน้าเพลงหลัง <laughs> เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับงานเพลงมี ที่ถึกอกถึกใจแน่บ่ถึกอกถึกใจแน่นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับจะไหนก็ถือว่าเป็นเพลงที่สร้างความบันเทิงอกบันเทิงใจให้พี่น้องคือกันนะครับไม่ว่าคุณผู้ฟังจะทำอะไรอยู่ก็ตามแต่นะครับนะครับให้มีความสุขในการฟังเพลงฟังรายการของหนุ่มหาญชัยเมืองขอนแก่นกันแล้วกันนะครับหนุ่มน้อยหน้ามนคนอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับหนุ่มน้อยหน้ามนคนมากินต้มงูสิงนะครับรับหน้าที่ ดำเนินรายการนะครับ ความคิดถึงนะครับบางเทื่อมันก็ทำให้เรามีชีวิตไปวันๆหนึ่งนะฮะต่อชีวิตของเราได้บ้างนะฮะคนเราเกิดมาก็อยู่ด้วยความหวังและก็ความคิดถึงนี่แหละนะครับคิดถึงใคร ทุกวันนี้มี Instagram มี LINE มี Facebook นะครับมีข้อความมีมือถือ
ความ
ง่ายๆสบายๆส่งไปหาเขากันแล้วกันนะครับหรือว่าจะส่งผ่าน FM ของเรา
ฝาก
99.0 MHz จังหวัดขอนแก่น Energy Radio ได้นะครับ
คนไกล หมดอายุ เสียแล้วหรือความห่วงใย ติดต่อบ่ได้ ลบกันจากใจแล้วละพอ จดจำพอสอ ที่ร่วมใช้ใจ ยังซึ้งความหมายยังฮัก ยัง